มาค่ะ คาถาอันนี้ชื่อว่าคาถาสุนทรีวาณี เอาไว้สวดในใจได้เลยนะ สวดจนจำได้เลย ไปไหนมาไหนก็สวดคาถานี้ค่ะ ไม่คาถาเงินล้าน ก็คาถาสุนทรีวาณีนะ คาถานี้ความหมายคือว่าบังเกิดโชคลาภ ค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวง คุณตั้งจิตอยู่กับคาถาเนี้ย คุณรู้สึกไปเลยว่าลูกค้าเข้าร้านคุณเยอะ คุณโชคดี คุณค้าขายร่ำรวย ประสบความสำเร็จทุกวันทุกวันเลยนะคะ ท่องคำนี้ค่ะ Munind vahanam bhujagaṃ bhavasundharī pāṇinaṃ saraṇaṃ vāṇī mayhaṃ pīṇayataṃ manaṃ. Munind vahanam bhujagaṃ bhavasundharī pāṇinaṃ saraṇaṃ vāṇī mayhaṃ pīṇayataṃ manaṃ. Munind vahanam bhujagaṃ bhavasundharī pāṇinaṃ saraṇaṃ vāṇī mayhaṃ pīṇayataṃ manaṃ. แค่สามจบพอ หรือสวดได้วันละเก้าจบ หรือตลอดเวลาได้เลยค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขทั้งวันค่ะ แล้วคุณก็จินตนาการนะว่า